สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ปกตินะออกเวลา6 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ วันที่26นะครับ วันนี้วัน เดือนกันยานะ วันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนะครับ6 โมงเย็นนะ ดูข้างหลังอาจารย์ฝูงนกมันกำลังจะบินกลับรังอ่ะ กำลังจะบินกลับรังเพราะ6 โมงเย็นแล้ว ตอนเช้าก็ไปแต่เช้า ถ้ามีคลิปตอนเช้าก็จะมีคลิปตอนนกบินออกจากรังไปหากินนะ แต่ถ้าเป็นตอนเย็นคลิปนี้มันออก6 โมงเย็น มันก็จะมีนกบินกลับรังนะครับ ถ้ามีคลิปตอนกลางคืนอีกก็คงจะเป็นนกหนีไปเที่ยวนะครับ ประมาณ <laughs> นกหนีไปเที่ยวตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีนกติดคุกด้วยนะครับ <laughs> กำนันนก <laughs> นกติดคุกด้วย <laughs> ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮงๆที่สำคัญก็คือดวงดีนะดวงดีถึงจะได้เงินนะ ประมาณนี้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จุดประสงค์นะครับวันที่26 กันยายน 2566 ฮานอยปกตินะครับ3 4 5 เน้นที่4กับ5นะครับ4กับ5ฟันธงที่5นะ8 5 5 8 9 5 5 9 0 5 5 0 1 5 5 1 2 5 5 2 8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 4 4 1 2 4 4 2 2 1 0 9 8นะครับ วินนะ5ลองเลข4นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆอีกดูให้ชัดๆหน่อยบางคนก็ บอกว่าตัวหนังสืออาจารย์เล็ก ตัวหนังสืออาจารย์เล็กมองไม่เห็นโอเคโตแล้วเนาะ3 4 5ฟันธงที่4กับ5เน้นที่5นะครับ8 5 5 8 9 5 5 9 0 5 5 0 1 5 5 1 2 5 5 2 8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 0 1 4 4 1 2 4 4 2นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ2 1 0 9 8 5ลองเลข4นะครับ ส่วนสายเจาะนะครับสายเจาะคือ5นะ กับ4นะครับประมาณนี้4กับ5นะเจาะเอ้ยสายรูดสายรูด ตัวรองคือ3นะครับรูดดีที่สุดนะครับรูดปลอดภัยที่สุดนะ สายเจาะนี่จับคู่ให้ถูกนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่แม่นจับคู่ จับทางหนึ่งหนีไปทางหนึ่งมันมีโอกาสหนีเยอะแยะเลยประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ